สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เรามาส่งงานนะคะสำหรับรถ Dmax สองพันสิบแปด นะคะ ตัว S เลยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ เป็นรถตัวเตี้ยนะคะ รุ่นแคปสีขาวนะคะ มาอัพหน้านะคะ เป็นกระจัง สองพันยี่สิบสอง V-Cross นะคะ แล้วก็กันชน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยังคงใช้สเต็ปไฟเดิมนะคะ ก็จะเป็นไฟบลูตัว S แบบนี้นะคะ นี่ รับมากับตัวกระจังหน้า V-Cross นะคะ สีดำฉ่ำๆ สวยๆเลยนะคะ รถสีขาวนะคะ เสริมเติมมาด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ ฝาครอบไฟตัดหมอกนะคะ สำหรับรถรุ่น Dmax สองพันสิบแปด ตัว S ตัวเตี้ยนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นหน้านี้นะคะ รายการเปลี่ยนของเขาเพิ่มอ่าเสริมขึ้นมาก็จะมีตัวคานกลางด้วยนะคะ เป็นตัวคานกลางของ Dmax สองพันยี่สิบ แปลงนะคะ แปลงเพื่อรับกับตัวกระจังหน้านะคะ ของตัว สองพันยี่สิบสอง V-Cross นะคะ เพราะมันจะใส่คานคานเดิมไม่ได้นะคะ รถเป็นแคปสีขาวอ่ะ นี่งานสนิทนะคะ งานเนียนเข้ารูปทุกจุดเลยนะคะ อะไหล่เป็นอะไหล่แท้นะคะ นี่ให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ สีขาวค่ะ นี่ ทรงรถนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ รับกับชุดหน้านะคะ สวยไหมคะ ลงตัวเลยค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะสำหรับคนที่ขับรถรุ่นนี้นะคะ Dmax สองพันสิบแปด นะคะ ตัว S หรือตัว Low นะคะ สามารถมาอัพหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยๆนะคะ งบไม่เยอะนะคะ ติดต่อที่แอดมินร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ งบน้อยแล้วก็แต่งให้สวยได้นะคะสำหรับลำนี้นะคะ รถใช้งานนะคะ สวยๆเลย นี่ รับกับแม็กกับยางนะคะ แล้วก็ชุดหน้านะคะ สวยๆนะคะ ฉ่ำเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากอัพหน้าแบบนี้นะคะ ติดต่อที่แอดมิน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดนะคะ มีแอดมินคอยตอบทุกช่องทางนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ เบอร์โทรศัพท์ของทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามผลงานทางหน้าเฟซหน้าเพจกันด้วยนะคะ สวยๆฉ่ำๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ